มาแล้วพญาแมงรายเนี่ยท่านมาจากย่านเนี้ยอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงสุวรรณโคมคามเป็นเมืองโบราณในย่านเนี้ย เดิมทีสุวรรณโคมคามถ้าอยู่ฝั่งเชียงแสนเนี่ยสุวรรณโคมคามอยู่ฝั่งตรงข้ามถึงย้ายไปย้ายมาเนี่ยแล้วเอ่อเพราะว่า เมืองที่อยู่ริมแม่น้ำแม่น้ำเนี่ยมันมีความผันผวนเสมอในปีไหนน้ำหลากเยอะ มันก็ตวัดตลิ่งด้านนี้พัง ด้านนี้ย้ายไปฝั่งโน้นดีกว่าเนี่ยชุมชนที่อยู่ริมฝั่งน้ำมักจะโดยปกติมันจะย้ายไปย้ายมาเพราะว่า ความผันผวนเชิงอุทกศาสตร์เนี่ยทำให้ ต้องต้องย้ายไปย้ายมาเนี่ยนครสุวรรณโคมคำไอ้ฝั่งด้านใต้นี่เป็นฝั่งไทยด้านเหนือเนี่ยอยู่ในประเทศลาวปัจจุบันคือแถวเชียงแสนนครสุวรรณโคมคำก็เป็นอาณาจักรโบราณ ก่อนก่อนล้านนาและมีอิทธิพลต่อล้านนามากเพราะว่าย่านเนี้ยเป็นย่านที่อยู่ของพญาแมงรายผู้มาสถาปนาเมืองเชียงใหม่